สวัสดีครับสวัสดีครับ และแล้ววันของเราก็มาถึงครับ นี่วันที่ 24 วันที่ผมจะได้เปิดกล่องมาถึงแล้ว ยาฮูไม่ใช่กล่องนี้ โอ้ยกว่าจะ reset เป็นกล่องที่ drop ยากมาก คือถ้าผมได้ก็คือจะดีอ่ะแต่เป็นกล่องที่ drop ยากจริง เดี๋ยวดูเสียงก่อน โอเค ไมค์เปิด ไม่เท่เลย <laughs> โอ้อันนี้เท่ อันนี้ไม่เท่นะ มันปิดไม่ได้อะไม่เท่เลย แต่เนี้ยเท่ อันนี้โคตรสวย กระเป๋า โอ้โห แดงแปลส แล้วคาเป็นแบบคาสมัยเก่า โอ้โห เอาเฉพาะปืนได้ไหม นี่ คาสมัยเก่า แล้วก็เป็นดาบ เฮ้ไปอีกแบบ ระเบิดเหล็ก โอ้โห ดูไว้ก่อนเลย นี่เซตที่กูจะได้ใช่ไหม โอเค ดูเซตที่เราจะได้เนี่ย โอ้ย โอกาสดอกสีชมพูคือน้อยมาก เราเก็บกล่องมาทั้งชีวิตเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย 220 กล่อง เฮ้ย มันเท่าไหร่วะตะกี้มีกี่กล่อง เดี๋ยวดูก่อน มันมีกี่กล่อง เรามีทั้งหมด 40 กล่อง วู้ฮู้ มาอีก 20 กล่องไป ดองอะสายดองอีสปอร์ตว่ะ 20 กล่อง เฮ้ยตะกี้40 17 กล่องปะ17 กล่อง เป็นเท่าไหร่ เป็น 60 กล่องปะเป็น 60 กล่อง การันตี 2 รอบ การันตี 2 รอบอะครับ ดูที่มันจะมาไหม กูการันตี 2 รอบ ดู การันตี โอ้โห ดูอุ้ย แต่ระเบิดอะได้นะ ระเบิดได้นะ กระทะไม่ได้ แต่ระเบิดได้ โอเค ดูนะครับ ดู 5 อย่างนี้ ดูเสื้อตัวนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อตัวนี้มาให้ทุกคนดู กูรู้เลยกูจะได้เสื้อแน่ๆ ไอ้เหี้ย จัดไป เอากล่องครับ ไม่มี UC เหลือ ไอตัว G ก็เก็บไว้ใช้นะ มา 10 กล่องแรก ลูฟี่ต้องช่วยแล้วล่ะ ไอตัวข้างล่างมันคืออะไรวะ ตับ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 มาแล้วหนึ่งโอ้โหกระทะเป็นวัน เฮ้ยนั่นไงเสื้อ โอ้โห สีม่วงไม่มาเลย แล้วผมก็ได้เสื้อมาแล้วครับ แล้วพอการันตีผมก็จะได้เสื้ออีกครับ ใช่ครับ ทุกคนดูไม่ผิดครับ เจ๊ง ฮัลโหล GM อุ้ยอย่าพูดข้ามผู้ GM ผู้ GM ไม่ได้ของดี ฮัลโหล อย่าเจ๊งนะ มาแรกเลย โอ้โห สีชมพู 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 เรียบร้อย ไอ้เหี้ยระเบิดเป็นวันไปดิ โอ้โห ชมพูเป็นวัน ชมพูถาวร โอ้ เฮ้ยไอ้ โอ้ ดูนี่มันมา1 2 3 4 5 6 7 7 อันน่ะ ก็คือไม่เกลือแต่แบบมันก็เกลือ โอ้ โอ้ กระเป๋าก็ได้ไป กูอยากให้คนอื่นมาเปิดจังดูดิเขาจะดวงดีแบบกูไหม เฮ้ย ต้องมาแล้ว60กล่องอะต้องมาแล้ว มันเป็นตั๋วฟรีแต่แบบมันก็ควรจะมาเหมือนกันเว้ยมา โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห ฆ่ากูเถอะโอ้ มันให้3 วัน อ่ะ คุณคงเอาหมวกหรือว่าร่มชูชีพอะ หมวกหรือร่มชูชีพ ผมฉีกว่ะ ผมฉีกเลย ผมฉีกมาได้หมวกเอาปะล่ะผมฉีกมาหมวกนี่เลย เอ้ยเหี้ยฉีกเอาดวงจริงด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้แล้วได้แล้วเป็นไงเป็นไงผมบอกแล้วผมฉีกไปหมวกเลย อือ ก็ฉีกมาหมวกเขาเดี๋ยวแยกไอ้นี้ใช้ก่อน แยกไป เอ้ย สิ่งที่เราทำมาตลอดไม่เกลือแล้วครับยังอีก60กล่องเฮ้ย ได้มาหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะเสี่ยงดวงไปก่อน เอาดวงออกไปก่อน โอเค มา จัดต่อ แพ้ว บ๊อบ ต้องมาแล้วอุ้ยมัน drop ดีจังวะ ตลาดยังไม่วายแน่เลยว่ะ มันตลาดยังไม่เฮ้ยล่ม yes ได้ล่มแล้วหมุนอีกอันนึง โอ้โหระเบิดไม่ถาวรวะระเบิดถาวร ระเบิดถาวรโอ้โหแต่ได้ล่มนะ ล่มถาวรแล้ว แล้วอย่างนี้ตอน เปิดการกล่องการันตีมึงอย่าให้กูมานะล่มเนี่ย เฮ้ยเหี้ยแต่ที่กูบอกกูฉีกไปหมวกได้หมวกมาเฉยหมุนอันแรกอีกแล้วโอ้โห หมุนอันที่สองอีกแล้วโอ้ หมุนอันที่สามโอ้โห หมุนอันที่หก หมุนอีกไหมโอ้ไอ้เหี้ย ฆ่ากูเถอะ GM ดูเฮ้ยสองตัวนี้นำโชคว่ะไอ้สองตัวเขาไอ้สองตัวนี้มันนำโชคว่ะเฮ้ย ได้หมวกนี้ถือว่าไม่เกลือนะ คือหมวกเนี้ยแม่งเปิดการันตีได้ยากชิบหาย แต่ได้ขาก็ดีนะครับ คือแหมคนเปิดเก็บมาตั้งหลายวัน ขอสักหน่อยไม่ดีอ่ะ ขอสักหน่อยได้ไหมสายฟรีมีเหมือนกันหมุนกล่องแรกเหมือนเดิม เรียบร้อยหมุนกล่องที่สองไม่ถาวรระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยถาวรแล้ว ไอ้เหี้ยไปกล่องสุดท้ายไม่เกลือจังวะ และแล้ว ทุกคนว่ามันจะได้เลย ทุกคนว่ามันจะได้อะไรอยากได้ดาบเหมือนกันนะดาบโคตรเท่เลย แต่หมวกนี่ก็เท่นะหมวกเหลืองๆเนี่ยเท่เหมือนกัน กระเป๋าก็เท่กระเป๋าแม่งดูใหญ่ๆดีว่ะ ระเบิดก็ได้ไปสวยดีระเบิดสวยดีอู้ ตรงนี้สวยมาก ระเบิดก็ได้ไป อ่ะรอบนี้ผมไม่แหกกฎละ ผมว่าผมได้หมวกอ่ะ กูว่ากูได้หมวก ไป โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าแหละไอ้สัตว์เอ้ย ได้เสื้อ ของแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมว่ากูจะได้เสื้อเนี่ยฮะ เกินไปว่ะผมว่ามันทำกับผมเกินไปว่ะจริง เดี๋ยวไอ้สองตัวตุ๊กตุ่นนี่ออกก่อน เฮ้ย ไป โอ้ ผมเสียใจว่ะ เฮ้ยแต่ดีใจอยู่ อ่ะเอาชุดมันมาให้ดูโอ้โหสองตัว ดู มันให้มาสองตัวดูทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ยเนี่ยนะชุดเอง ดีนะได้หมวกอ่ะผมบอกเลยดีนะที่ได้หมวก โอ้ยแต่หมวก โอเค โอเค ถือว่าได้หมวกแล้วกัน โอ้โห ได้คาเท่าไหร่ก็ไม่ได้โดเอ้ย ไป โอ้เสียงรบกวนเยอะโอ้เสียงรบกวนเยอะฝนก็ตกอาจจะมีเสียงฝนบ้างนะครับ โอ้ ยอม ผมไม่ยอมเลย โอ้โห สุ่ม แต่ได้หมวกก็ถือว่าดีแต่การันตีก็นั่นแหละที่จริงอะหมวกอะต้องได้เสื้ออีกอันนึงผมเชื่อนั่นแหละ <laughs> สงสัยผมเปิดเยอะเกินจนเขาใจอ่อน โดเอ้ย ชื่ออูซี่วะ เพื่อนชื่ออูซี่วะ เราไม่เปิดไมค์คุยกับเขาดีกว่านะเราจะ entertain เกินไป เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับเขา เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้ระเบิด
ไม่โผล่เลยว่า
ระวังนะเพื่อน
The blue team has scored for the first time.
ตักตักตักโอ้โหเรียบร้อย <laughs> หัวแตก นี่เอเนจีเยอะจัง เสียงโคตรน่าฟังเลยทุกคน
โอ้โห
Expired!
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งขวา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 สอง
ครับครับครับโอเคซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ขวามาขวามาขวามา
ขวายิงไปเลยพี่ยิงไปยิงไป
โอเค
ยิงไปยิงไปยิงไปกลางสอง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 กลาง
เจ็บมากซ้ายเจ็บมากซ้ายเจ็บมาก
เอาเลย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 ลุย
ขวามาขวามาขวามา ขวาตรงนี้มา
สายแตกสายแตกสายแตก
อุ้ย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 เกือบตายโอ้ยหนูวิ่งปาระเบิดนี้เลยเหรองั้นเราก็ปาคืนบ้างกระทบกลับไป
ไม่รู้กระสุนหมดปะเอ้ยปืนพกยิงไม่หนึ่ง
เบอร์หนึ่งระวังนะ อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโดดทำไมโดดทำไมตายกลางอากาศเฮ้ย
บนไตโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โห เพื่อนมันวิบวับมาเลยว่ะ
หัวแตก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 โอ้โหมันเอาหลังผมมาก
แน่นอนระดับเราอ่ะเพื่อนนะ
เน็ตให้ครับเน็ตให้ครับ
เฮ้ยไม่ตายหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัด กระทะตี
Dead!
<laughs> กระทะตีแตกไอ้ผีควาย
The blue team is
โอ้โหตายสองตายสองตายสามตายสามตายสาม
อย่างคมเลยเพื่อนเพื่อนอย่างคมเลยจัดมันเพื่อนจัดมัน จัดให้มันกดยอมไปเพื่อน
มาดิโอ้โหคนละรุ่นกันอะมันคนละรุ่นกัน
ใช่ไหมมันคนเรากับมันคนละรุ่นกันบอกเลย
กระดูกคนละเบอร์เพื่อน
ขวามาเพื่อน
หนึ่งสอง
The blue team!
โอ้โหสายโคตรเจ็บอะ
ปัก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 โอ้โหเน็ตวาร์ป
โอ้อะไรวะ
อะไรครับเนี่ยโดเกินไป
เออ
จัดมันเพื่อน
เน็ตดี ตายไปแล้ว
มันหือมันอื้อเราอ่ะ ขวามาเต็มเลย
มันหือมันหือแตกหนึ่ง แตกสอง โคตรคมบอกเลยว่าโคตรคม
เอ้ยนัดเดียวโอ้โห
แตกสาม
โอ้โหโดนหัวสามนัดไม่ตายเพื่อน
โอ้โหแตกสี่อะครับเพื่อน
โอ้มันทำกับผมเกินไปเพื่อน โดนหัวสามนัดไม่ตายอ่ะโอ้โหเขา เกมต้องแก้บั๊กแล้ว
โอ้โหมันใส่หมวกแปดแล้วเปล่าละ แตกสอง
ใส่บอกสามเพื่อนผมแม่งเสือกใช้ลูกซองยิง
แตกสาม แตกสี่
มันอยู่ฐานหมดเลย อยู่ฐานหมดเลยไปเลยเบอร์สี่เบอร์สองไปเลย
โอ้มันนอนอยู่ข้างบนเพื่อน มาดิมาดิ
สวยเบอร์สองเดี๋ยวมันจะมาแล้วเบอร์สองตัวเลย
วัดสุดอะวัดสุดอะ วัดสุดอะ
Blue team is heading to a perfect win.
เออโอ้โหดักไม่ได้เพื่อนโอ้นิดเดียว
โอ้หัวแตกโอ้คมเกิน
เออแม่เสียดายจริงเนาะ
คมเกินมาเพื่อน
แชมป์ตัวเดียวตัวเดียว
มันโดดลงมาเพื่อนมันโดดลงมา
เย้ แค่นี้แหละไม่ขนาดมือเพื่อน
ก็17ตัวนอนๆอ่ะ17ตัวนอนๆอ่ะ
เหยียดแค่อย่างขิงอะครับ อย่างขิงอะครับที่เจ็ดตัวหนอนๆโอ้สุดยอดเลย <laughs> โอเค คลิปนี้คงจะแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมาก ถือว่าดวงดีนะได้หมวกมาได้หมวกอันนี้มาก็สวยเลยนะ ใช้ได้ผมชอบนะหมวกเนี้ยโอเคดี ใส่ชุดสีน้ำเงินที่เขาเพิ่งแจกมาใหม่สวยไหม ชุดที่เขาเพิ่งแจกมาใหม่ชุดเนี้ย อู้ ฮู้ฮู้ แล้วกระเป๋าอันนี้ ดาบก็น้ำเงิน ปืน M4 โอ้โหมัน M4 ไม่ค่อยเข้าป่าวะ อันนี้ เข้าป่าวะ อ่ะเข้ากว่าปะโอ้โหเซ็ตน้ำเงิน <laughs> ได้ใจว่ะเซ็ตน้ำเงินว่ะ โอเคคลิปนี้คงจะแค่นี้แหละสวยจัดๆเลย